สวัสดีครับ ผมชื่อเบค ยินดีต้อนรับสู่ช่อง c b e c Channel ครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการชุบชิ้นส่วนโลหะของกุญแจรถยนต์แบบสมาร์ทคีย์ครับ เมื่อตัดสินใจซื้อรถคันใหม่ วันที่รับมอบกุญแจเป็นครั้งแรกนั้น เป็นช่วงเวลาที่ใครๆต่างรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมครับ บริษัทไทยซิลเวคดำเนินธุรกิจการชุบชิ้นส่วนโลหะสำหรับกุญแจรถยนต์ทั้งในญี่ปุ่นและในประเทศไทยครับ เราทราบดีว่าสมาร์ทคีย์นั้นสามารถส่งต่อความรู้สึกหรูหราทันสมัยและใช้งานได้จริง หรือหากเรียกว่าเป็นสิ่งของล้ำค่าของผู้ครอบครอง ก็ถือว่าไม่ได้พูดเกินเลยความจริงไปครับ วัสดุที่นิยมใช้ในการผลิตชิ้นส่วนนี้ได้แก่สังกะสีนั่นเองครับ เพราะสังกะสีสามารถนำมาหล่อขึ้นรูปแบบไดแก๊สแล้ว ให้รูปทรงที่แม่นยำ หลังจากหล่อขึ้นรูปแล้วมีขั้นตอนการเก็บงานที่น้อย แม่พิมพ์ที่ใช้ในการผลิตยังสามารถใช้งานได้ยาวนาน และตัวชิ้นงานที่ได้สามารถทำให้สวยงามได้อย่างง่ายดายด้วยการชุบครับ อย่างไรก็ตามในการผลิตชิ้นงานที่ทำจากสังกะสีหล่อขึ้นรูปนั้นจำเป็นต้องเข้าใจคุณลักษณะของสังกะสีหล่ออย่างถ่องแท้ เราดำเนินธุรกิจกับผู้ผลิตชิ้นส่วนโลหะหลายราย ดังนั้นเราจึงสามารถแนะนำผู้ผลิตที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้ นอกจากนี้เรายังสามารถให้บริการแบบครบวงจร เริ่มตั้งแต่คัดเลือกวัสดุไปจนถึงการส่งมอบชิ้นงานเลยนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ใช่บริษัทไดแคสติ้ง แต่เราเชื่อมั่นว่าเราสามารถเลือกผู้ผลิตที่ผลิตชิ้นงานได้ตรงใจลูกค้าที่สุด เรานำแผนการผลิตที่มีประสิทธิภาพมาใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้าของเรา ชิ้นงานที่ได้จากการหล่อแบบไดแคสติ้งนั้น ไม่สามารถนำมาใช้งานได้ทันที จำเป็นต้องผ่านกระบวนการขัดเงาก่อนนะครับ หากท่านผลิตที่ประเทศไทยเราสามารถให้บริการขัดแบบ buffing ได้ที่โรงงานของเรา หากท่านผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเรามีบริการการขัดจากซัพพลายเออร์ที่ไว้ใจได้ของเราครับ เราบริการชุบโครเมียมได้ทั้งในไทยและญี่ปุ่น เรามีความเชี่ยวชาญในการชุบชิ้นงานสังกะสีหล่อขึ้นรูปแบบไดแก๊สเป็นพิเศษด้วย เราทำการตรวจสอบมาตรฐานของชิ้นงานอย่างละเอียดทุกขั้นตอนด้วยพนักงานที่ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดี เราจัดส่งชิ้นงานถึงมือลูกค้าของเราภายในกำหนด 100% ครับ ท่านสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบริการของเราได้ที่หน้าเว็บภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นของเราครับ และทั้งหมดคือเนื้อหาสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ท่านสามารถกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมข่าวสารและเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับการชุบและการ anodize และอย่าลืมหากท่านชื่นชอบวิดีโอของเราโปรดกดไลค์ให้กับวิดีโอของเราด้วยนะครับ วันนี้กับผมเบคขอลาไปก่อน สวัสดีครับ